ของที่ฟาร์มยากที่สุดใน Genshin Impact ใน Genshin Impact เนี่ยมองข้างทางซ้ายขวา ก็มีศัตรูที่ให้เราเข้าไปตีเพื่อรับของอัพอาวุธ หรืออัพตัวละครได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่มันก็จะมีศัตรูอยู่ประเภทหนึ่งที่เรียกได้ว่าฟาร์มของอัพได้เรื่องมากสุดๆไปเลย ซึ่งตัวเหล่านั้นก็คือเห็ดนั่นเอง เห็ดนี้เจอได้ทั่วไปตามเมืองซูเมรุ แล้วก็มีเกิดอยู่ตามบริเวณใหม่ของเมืองลิเย่อย่างเฉินยูเวลด้วย เห็ดนี้ก็มีหลายสายพันธุ์มีแทบทุกธาตุที่เราเข้าไปตีเลย ซึ่งถ้าเราตีโดยใช้ธาตุปกติ เราก็จะได้เป็นสปอร์มา ซึ่งสปอร์นี้ก็ใช้ในการเลื่อนขั้น skill ของไบชู กาเว่นาฮิดา นีลู ไทนาริ และนักเดินทางธาตุไม้เลย แต่ถ้าเราเผลอตีเห็ดพวกนี้ด้วยธาตุไฟหรือว่าธาตุไฟฟ้า เห็ดพวกนี้มันก็จะถูกกระตุ้นทำให้มัน drop เป็นนิวเคลียสของเห็ดแทน ซึ่งนิวเคลียสนี้ก็ใช้ในการเลื่อนขั้นกระดิ่งประจำตัวของละมุดธนูประจำตัวของไทนาริ และอาวุธสี่ดาวอื่นๆ ซึ่งกลายเป็นว่าถ้าเราอยากได้ของในการอัพ skill ของตัวละครต่างๆเนี่ย แต่เราดันไปเจอเห็ดธาตุน้ำแล้วเราเผลอเอาธาตุไฟหรือธาตุไฟฟ้าตีเข้าไปเนี่ย เราก็จะได้เป็นของเลื่อนขั้นอาวุธแทนไปเลย ซึ่งยังไงก็ตามตัว damage สูงมากที่ทุกคนเล่นก็อาจจะเป็นตัวละครธาตุไฟ หรือไม่ก็ธาตุไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ มีใครเคยฟาร์มเห็ดพวกนี้หรือเปล่าก็ไม่บอกกันได้เลยนะครับ